คือในโกดังเนี้ยที่เขาอยู่ในตอนเนี้ยบอกเลยว่าเนี่ยรวมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น เนี่ยซึ่งก็เป็นตำนานทั้งนั้น อันนี้หม้อน้ำ รุ่นแรกในประเทศไทยนะครับ ส่วนนี้ก็คอสโมนี่น่าจะเป็น มันแปลกๆอะแปลกๆโดยเฉพาะล้อนะครับคอสโมนี่เป็นกระเทย full fairing นะฮะ ส่วนนี้ก็คาจิว่านะครับคาจิว่านี่ก็เป็นรถกระเทยมีวาล์วส่วนอันนี้ก็ เป็น ZR นะฮะ ZR นี่ก็หม้อน้ำรถกระเทยหม้อน้ำรุ่นแรกในไทยเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น RGV นะฮะทุกคันมี story นะครับจิโกโลเดียว ขอบอกเลยว่าคันนี้เป็น 150cc รุ่นแรกในประเทศไทยนะครับ สวยอะ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมมาอยู่ในบรรยากาศเขาเรียกว่างานแต่งเป็นงานแต่งไม่พอเป็นงานบุญนะครับสวัสดีครับทักทาย FC นะก็เป็นงานแต่งแล้วก็เป็นงานบุญนะครับผมบอกเลยว่า ถือว่าสนุกนะ สนุกแล้วก็ได้แบบอารมณ์เพราะว่าหนึ่งเลยคือในโกดังเนี้ยที่เขาอยู่ในตอนเนี้ยบอกเลยว่าเนี่ยรวมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น เนี่ยซึ่งก็เป็นตำนานทั้งนั้น ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นตำนานนะฮะเป็น2จังหวะวันนี้ตั้งใจนะครับแล้วก็มาทางแวนก็เป็นพี่จอห์นไรเดอร์ นะครับ หลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นเข้ามา นี่แผ่นกล้องไปดูแผ่นกล้องไปดูนะครับแผ่นกล้องไปดู ประมาณนี้นะจ๊ะ ถือว่าครบทุกสายนะครับครบทุกสายสำหรับในวันนี้เพราะว่า โดยเฉพาะเนี่ยคาวานี่จะเยอะเป็นพิเศษ นี่ NR ก็มีว่ะหาเหล่าให้ผายเลย NR นี่บอกแล้วว่าหาแบบว่าไม่ค่อยเจอสำหรับในกลุ่มพวกนี้นะครับจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็ซูซูกิ แต่ละคันนี่ก็สวยๆทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็หม้อน้ำอยู่ด้านหน้าหม้อน้ำปีเนียม แม่งแจ่มว่ะ แม่งโคตรแจ่มอ่ะ ยอมรับเลย ถ้าเข้าตาทั้งนั้นเลยนะครับแต่มีอยู่แก๊งหนึ่งเว้ยที่แบบว่าผมรู้สึกแบบถูกชะตาพิเศษหนึ่งเลยคือรถเขาอ่ะมีความเดิมสองมีเอกลักษณ์สูงในกลุ่มซึ่งถ้าจอดรวมกันทั้งหมดเนี่ยจอดรวมกันทั้งหมดเราอาจจะดูแบบรถ2จังหวะแบบนี้กลมกลืนกันไปนะแต่ว่ากลุ่มนี้มันไม่ใช่นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นกลุ่มนี้ที่เรามาดูกัน สวัสดีครับทุกๆคนยืนรออะไรกันมาตอนนี้ ทักทายหน่อยครับอันนี้กลุ่มไหนฮะ
บ้านหมอครับ
2 ทีบ้านหมอ โอ้จังหวัดเลยครับ
สระบุรีครับพี่
สระบุรีซึ่งแต่ละคนนี้ก็เป็นเจ้าของคันไหนกันบ้างคะเนี่ย ช่วยชี้แจงหน่อยครับ
เนี่ยครับที่จอดเกลื่อนๆอยู่เนี่ยครับ
ทั้งนั้นเลย นี่ก็ AR เลยใช่ไหมครับโอ้โห คันนี้รู้สึกว่าไล่คาร์บอน <laughs> คาร์บอนแท้หรืออะไรฮะเนี่ย
คาร์บอนแท้ครับ
คาร์บอนแท้เหรอครับ ว้าว สุดยอดเนี่ยไล่มาหนึ่งคือเป็นรถในตำนานนะอันนี้หม้อน้ำ รุ่นแรกในประเทศไทยนะครับในปี 85 86 นะประมาณนี้ส่วนนี้ก็คอสโมนี่น่าจะเป็น มันแปลกๆอ่ะแปลกๆโดยเฉพาะล้อนะครับคอสโมนี่เป็นกระเทย full fairing นะฮะ ส่วนนี้ก็คาจิว่านะครับคาจิว่านี่ก็เป็นรถกระเทยมีวาล์ว ส่วนอันนี้ก็เป็น ZR นะฮะ ZR นี่ก็หม้อน้ำรถกระเทยหม้อน้ำรุ่นแรกในไทยเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น RGV นะฮะทุกคันมี story นะครับจิโกโลเดียวขอบอกเลยว่าคันนี้เป็น 150cc รุ่นแรกในประเทศไทยนะครับ แต่ละคันมี story ผมขออนุญาตครับ ผมอยากถามจริงๆเลยหลายๆคนเนี่ยเขาจะเล่นพวกคาวา พวก TZ พวกอะไรใช่ไหมแต่ทำไมถึงมาเล่น AR ครับพี่
ถ้า AR เดี๋ยวเพื่อน
เพราะอะไรทำไมถึงมาเล่น AR อยากรู้
ชอบมันครับชอบมันเป็นรถเก่า
ช่วยบอกหน่อย มันเป็นรถเก่า
ครับผม
แล้วทำไมไม่เล่นพวกแบบ150อะฮะอยากรู้
มันชอบไม่เหมือนกันครับมันคนมัน
ชอบไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็เป็นประวัติที่ยาวนานนะพี่เนาะเพราะว่ามันน่าจะเป็นรุ่นพี่ของ
ครับผม
KR ใช่ไหม
ครับ
เป็นหม้อน้ำรุ่นแรกนะครับแล้วใช้งานเป็นไงบ้างฮะ
ใช้งานดีครับ
ใช้งานดีนะฮะ
ครับผม
ใช้มานานหรือยังฮะรุ่นนี้
ขี่ ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณปีนึงได้ครับ
ประมาณปีหนึ่ง
ครับผม
แล้วการขับขี่เป็นไงบ้างเล่าให้คนท่านผู้ชมฟังหน่อย
มันก็ดีนะกระทัดรัดดีมันก็
เนาะ
ครับผมอัตราการเร่งก็ดีครับ
จริงเหรอฮะ
ครับผม
125โทษนะครับขอดูรอบๆคันนิดนึง ทำมาเยอะไหมครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับมันก็ปั้นมาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับ
ซากครับ
เป็นซากซื้อมาครับ
พี่ก็บอกดิกูซื้อ 2 คันมาลง
เริ่มจากซากเลย
ครับผม
โอ้โห กว่าจะได้ขนาดนี้นี่อันนี้สีรถยนต์หรือเปล่า
ครับผมสีรถยนต์ครับ
สีนี่ชัดเลยนะครับ ทุกคนดู หายากไหมครับอะไรถามตรง
ยากครับ
ๆยากเลยเหรอ
ยาก ครับผม
แล้วทำยังไงเวลาหานะ
มันก็หาได้ก็เก็บไว้เรื่อยๆครับ หาไหนได้ก็เก็บไว้เก็บไว้ไปพอครบก็ทำสีเลยครับ
ครับผม อ๋อค่อยๆไล่ขออนุญาตเก็บไมค์คืนนะฮะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สัมภาษณ์นะครับคนที่เขาใช้งานจริงๆเขาบอกว่าอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะฮะไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรก็ขับขี่สนุกนะพี่เนาะ ขับขี่สนุกนะครับคันนี้ คือทำเดิมหมดเลยอ่ะคือแม้กระทั่งท่อแม้กระทั่งอะไรพวกนี้นะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆแล้วก็ไล่พวกคาร์บอนไล่พวกอะไรโอ้โห เนี่ยอันนี้คือด้านในนะครับด้านในนะ ยืนที่รอผมเนี่ยคือเป็นเจ้าของคันไหนครับผมอยากทราบ
คันนี้ครับ
คอสโม
คอนโม่ครับ
ถามจริงๆฮะมันเป็นรถที่ยอมรับเลยไหมว่าเวลาเราขี่ไปไหนอ่ะมันไม่เหมือนใครจริงปะ
จริงครับจริง
รู้สึกแปลกๆไหมพี่
ก็มันว่าเขาขี่ว่าผมขี่มันจะไม่เหมือนใครมีคนมันครับ
รู้สึกแบบว่าเท่ได้ไหมแบบว่าเราเท่นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นกระเทยแบบว่า
เท่เท่ครับ ครับ
full fairing นะครับ
ครับ
และอย่างที่สองจุดเด่นก็คือในเรื่องของเนี่ยไอ้เขาเรียกกระทะล้อได้ปะ เขาเรียกว่าอะไร
กระทะล้อนี่ตะเก่งให้มาครับตรงรุ่นเหมือนกัน
อ๋อนี่คือตรงรุ่นสำหรับไอ้เจ้านี้เลย
ตรงรุ่น ครับครับ
ถามจริงๆฮะแล้วการใช้งานนี่มีผลอะไรบ้างไหมครับคุณพี่
ไม่มีครับผมก็วิ่งไกลๆอย่างเดียวคันนี้
ไกลๆก็สบาย
สบายครับ
อ๋อนี่ไงมันเป็นพลาสติกใช่ไหมฮะ
ครับพลาสติกครับ
เฮ้ย มองไกลๆอ่ะเนี่ยมองอย่างเงี้ยบางคนเขานึกว่าล้อแม็กเต็มนะจริงไหม
ใช่ใช่ครับ
นึกว่าล้อแม็กเต็มนะฮะ ขออนุญาตคันนี้ยอมรับว่าแต่งไปเยอะนะ ถือว่าเยอะไหมครับ วันนี้แต่งไปเยอะไหม
แต่งอ่ะ แต่งก็ไม่ค่อยเยอะครับ
สมมุติว่าคนเขาอยากจะได้รุ่นเนี้ยเขาต้องมีงบเท่าไหร่
ถ้างบขนาดนี้ถ้ามีตัวเปล่าก็อยู่ประมาณไม่เกิน20,000นะมั้ง
20,000
ครับ
นั่นอันนี้คือในเรื่องของราคาใช่ไหม
ก็คือรวมเครื่องครับ
ครับแล้วความหายากล่ะฮะ
แต่ถ้าหายากมันคือพวกนี้หายากแค่กาบอย่างเดียว
ถือว่า อ๋อไอ้พวกชุดนอกต่างๆไอ้พวกนี้ที่มันไม่แตกใช่ไหม
ครับชุดอะไรอย่างเดียว ครับแต่พวกข้างล่างพวกอะไรมันก็ยัดพวกทักซิโดได้
อ๋อเหรอฮะ แล้วเรื่องเครื่องยนต์ล่ะมันใช้เครื่องยนต์กับตัวไหนบ้าง
เครื่องยนต์ผมอันนี้ ผมเป็น4เกียร์ตอนแรกนะอันนี้ผมยัดเป็นทักซิโดหมด5เกียร์หมดครับ
ครับ 5เกียร์นี่คือเอาอะไรของมาใส่อะเอาอะไรมาใส่
ก็เอาพวกเกียร์หมดพวกลูกสูบพวกหมดครับ
อ๋อ
แต่ก็ยังเป็นพวกเซอร์เดิมอยู่
ครับ ขอโทษนะสตาร์ทฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับ
ขอสักหน่อยนะไหนๆก็มาแล้ว
ขอแจหน่อยแจอะไรก็ได้
ไหนๆก็มาถ่ายแล้วนะฮะขออนุญาต เชิญแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย คอสโม105นะจ๊ะ เนี่ยมันโดดเด่นตรงที่กระทะล้อแหละอย่างกับล้อแม็กอะ แต่มันมีซี่อยู่ข้างใน รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย เอาแล้ว อันนี้ก็ระบบไฟทุกอย่างเต็มหมด
ใช้ได้ครบใช้ได้ครบครับ
ว้าวนี่ไฟเลี้ยว ถือว่าเสียงดีนะพี่อันนี้คือท่อเดิมใช่หรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นท่อผ่าหมดครับ
อ๋อผ่าแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ไงผ่าเสร็จแล้วก็ทำสีดำใหม่นะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะฮะนิดนึง
ครับ
โอ้ควันเยอะจริง เข้าคอเนี่ย
เครื่องมันเย็นอยู่ครับ ควันจะเยอะหน่อยเพราะขี่แล้วปกติ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ แล้วขับขี่ออกทริปเป็นไงบ้างฮะคันนี้
ก็ผมส่วนมากวิ่งไกลๆอย่างเดียว
อ๋อวิ่งระยะสั้นไม่วิ่งเลย
ก็พวกเขาค้อมันก็ไปหมดแล้ว
จริงเหรอฮะเขาค้อไปมาแล้วสำหรับรุ่นนี้นะ
ครับครับ
สบายใช่ไหมครับพี่
ก็ขี่สบายๆครับพี่
อ๋อสุดยอด ก็ขอบคุณมากๆนะฮะพี่กลุ่ม2T บ้านหมอนะครับ ก็ขอบคุณที่มาให้ถ่ายให้คันนี้นะผมขอคันต่อไปได้ไหมคันนี้ของใคร
ครับครับ
ขออนุญาต
ขอคันนี้หน่อย
ช่วยบอกสเปคหน่อยว่าคันนี้คือรถรุ่นอะไรครับ
ต้องกดไปเนี่ย อ๋อพี่มันเป็นคาจิว่าครับสเตล่า115ครับ แต่มาเก็บสีเอาครับ
115
มาเก็บสีมาแต่งสีมาเปลี่ยนท่อ
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนใส่ปลาย
ถา
PDK
มตรงๆเลยมันหายากไหม
ครับ หายากไหมหายากนะ
ครับ
เพราะว่าที่เห็นมีก็ ในที่ผมเล่นน่ะสระบุรีมีที่เจอคันสองคัน
อ๋อคือเอาง่ายๆคือทั้งจังหวัดนี่แทบไม่ค่อยเจอเลย
แต่ก็เป็นรถตามบ้าน ครับ
บนท้องถนนส่วนใหญ่จะเจอซากเจออะไรมากกว่า
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็ยอมรับว่าขับขี่เนี่ยทั่วไปได้ไหม
ได้ครับพี่ผมไปเที่ยวปากจงปากจ้องอะไรมาแล้ว
อ๋อ
ขี่เป็น100 โลได้
100 โลนี่สบายเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือหม้อน้ำ
ครับ เพราะมันเป็นมีวาล์วพี่
อ๋อหม้อน้ำด้วยเนาะ
ใช่มีวาล์วด้วย
แล้วก็มีวาล์วด้วย เวลาวาล์วเปิดนี่มันจะ
เหมือนน้องๆ TZ เลยละ
แป๊ดออกไหม น้องๆ TZ เลยเหรอฮะถามจริงๆเพิ่งทราบงั้นแสดงว่าหนึ่งเลยคือเขาเป็นวาล์วไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับเหมือนเอ็นวาล์วเหมือนพวกเอ็นนะฮะ เหมือนพวกเอ็นเหมือนพวก
อ๋อเหมือน NSR สั่งมีกล่องสั่งเข้ามา
TZ ใช่ครับ
นะครับโอ้โห แต่ปลายท่อสวยนะครับ
ครับเป็นพาย PDK แท้พี่
PDK แท้นะเนี่ย
ใช่ครับ
ดูความ เงาของเขาอันนี้เป็นเลสใช่ไหมฮะ
ครับ
สแตนเลส โทษนะครับแล้วการทำงานผมพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้จะเกจะขิงใครนะแต่หมายถึงว่าสู้แดดได้ไหม
ครับ ครับ ถ้าเดิมๆนะสูสีพี่
จริงเหรอ
ครับ
เดิมๆสมมุติกับนั่น
ก็อันนั้นก็รถผมเหมือนกันลองกันแล้วคันเนี้ย กิน
เป็นไงกิน
ครับคันนี้
คาจิว่ากิน
วิ่งกว่า
ทุกคนฟังไว้อันนี้จากประสบการณ์เป็นเจ้าของรถเหมือนกันนะฮะอันนี้ Nova Dash นะครับกับคันนี้สู้คันนี้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ขนาด115นะครับ
ใช่ครับผม
ถ้า125นี่น่าจะแรงกว่านี้เนาะคิดว่านะ
ใช่ครับประมาณนี้พี่
ใช่ไหมฮะ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ย สุดๆคันนี้บอกเลยว่ามีความโดดเด่นมากๆนะครับหลายๆอย่างหนึ่งเลยคือโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์และอย่างอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของความหายากนะครับ หายากมากๆช่วยสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
แล้วก็เปลี่ยนไมค์ใส่ไมค์พวกโกโซ่มาด้วยพี่ต่อเป็นไมค์ไฟฟ้ามา
อ๋อเป็นไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับพี่
แต่ว่าพี่ก็ใส่ความร่วมสมัยเข้าไป
ใช่ใช่
โอเคครับขอสักหน่อยนะฮะไหนๆก็ไหนละ เฮ้ยใสจังเลย แค่สตาร์ทก็ใสแล้วอะ เครื่องเย็นเนาะนิดหน่อยฮะนิดหน่อย เฮ้ยเสียงใสมากครับท่อ PDK ขอลองนิดนึงนะครับ
ได้พี่
อ๋อนี่วัดรอบก็โคโซ่เลย
ได้
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ confirm ได้ว่าวิ่งไกลสบายๆ
ใช่ครับสบายพี่วิ่งมาแล้ว อึดอยู่พี่อึดอยู่
จากประสบการณ์มันไม่ต้องทำอะไรเยอะใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องทำอะไรพี่ ก็คือเดิมๆแล้วก็
ครับผม
ไล่ขบงขบูนิดหน่อยเพราะว่าขบูเดิมมันหายาก
อ๋อ
อันนี้แต่บูเอ็นเจ็ตมา
อ๋อ
ครับผม
แล้วผมถามจริงๆแล้วอะไรหายากพวกนี้เราจะหายังไงบ้างฮะ
อะไรหายากใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเรามีวิธีการยังไง
ก็หาในกลุ่มมันจะมีกลุ่มพวกรถพวกนี้มันจะมีกลุ่มอยู่แล้ว
อ๋อ
พวกคาจิว่าก็มีกลุ่มคาจิว่า ZR เงี้ยมีกลุ่มของมันอยู่แล้ว เขาก็จะจากรถที่ไม่มีทะเบียนแล้วมาระเบิดขายเงี้ยแล้วก็หาจับมาแค่นั้น
แต่ว่า ฮะ อ๋อครับ ครับ เออสมัยก่อนคนถ้ามันออกเอาพร้อมกับแดดอ่ะคนเขาอาจจะซื้อแดดมากกว่าจริงไหม เนาะในเรื่องของรูปร่างอะเนาะผมว่า
ก็ใช่ครับผมเพราะว่าที่ผม ตอนนั้นผมก็เล่นเพราะว่ามัน คือมันดูช่องเจ็ดอะ ดูช่องเจ็ดที่แข่งพวก
เรื่องอะไรฮะ
รถ
อ๋อครับ
circuit อะ ช่องเจ็ดตอนวันพุธตอนเที่ยง
ครับ
แข่ง circuit ก็กินแดด
มันกินอยู่แล้วผมว่านะ
ใช่ครับผม
ในเรื่องของรอบแข่งรอบแข่งอะไรนี่สู้
ใช่รอบเครื่องอะใช่รอบเครื่องอะได้
แดดสู้ไม่ได้
ถ้าแดด รอบเครื่องเดิมๆอะสู้อันนี้ไม่ได้เลย
จริงเหรอโอ
อันนี้ก็ห้กเกียร์นะพี่
เอ้าอันนี้คือเป็น6เกียร์นะครับเพิ่งทราบ
หกเกียร์ครับหกเกียร์
อ๋อ
หกเกียร์มีวาล์วด้วย
มีวาล์วด้วย6 เกียร์มีวาล์ว115
ครับผม ครับ
เคยคิดอยากจะขยายไหมครับแบบว่าขยายเป็น125มีไหม
ไม่เคยผมจะอนุรักษ์เดิมๆแบบเครื่องเดิมๆแบบ
อ๋อ
ไว้
คือตั้งใจว่า
เพราะว่าพวกมันไม่เหมือนพวกแดดพวกมันก็คือแบบเดิมๆมันก็หายากไง
จริงครับ
ถ้าไปทำมันก็จะไม่มีของอยู่แล้ว
อ๋อหลายๆอย่างมันก็จะความเดิมมันก็เป็นเสน่ห์ของเขาเนาะ
ใช่ครับผม
รถหลายๆคันจริงไหมฮะ
ครับผม
ในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นแบบรถอะไรที่เดิมๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับเน้นเดิมๆไว้ก่อน
ส่วนใหญ่ขี่ความเร็วกันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ120 130 turn นะพี่
อ๋อ
แล้วแต่จังหวะรถโล่งรถน้อยอะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่าเครื่องเหนียว
เหนียวพี่เหนียวเหนียวผมเคยซัดไปแช่ตลอดทาง
เหนียวทุกคัน ครับ
อันนี้วิ่ง160หน้าไม้นะ
อ๋อสบายเลย
สบายพี่
โอ้แจ่มเสนอผมคันไหนครับขออนุญาต TZM รถใหญ่ตามใครไม่เป็นเอ้ยไม่ทันเอ้ยไม่เป็นถูกแล้ว
ตามใครไม่ทันเราขี่ก็ตาม
<laughs> ขออนุญาต ตามทันแน่ๆอันนี้คือบิ้วใหม่ทั้งคันใช่ไหมพี่ขออนุญาตนะครับ
ไม่นะครับ
ไหนๆก็มาละอันนี้ก็ทำใหม่หมดเลย
ครับ
ทำไมถึงเล่น TZM ฮะ
พี่ชายทำครับ
อ๋อโดยส่วนใหญ่เราจะเจอไอ้เขาทำแบบว่าพวก VR TZR กันแต่นี่คือ
ครับ
TZM
ครับ
แต่ที่สำคัญคือไม่ได้ใส่ล้อแม็กด้วย
ไม่ใส่ครับ
มันเบาขึ้นเยอะไหมฮะ
เบาครับ
มันเบาขึ้นอัตราเร่งอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นไงบ้างฮะ
ก็วิ่งดีฮะ
วิ่งดีขึ้น
เบานะเบาฮะ
สวยนะ
เน้นเดิมครับ
มันจะว่าไปแล้วบางคนอาจจะมองว่า TZM ไม่ต้องแต่งล้อแม็กอย่างเดียวแต่จริงๆแต่งอย่างนี้ก็ขึ้นนะผมว่า
ครับ ไล่เบาครับ
จริงครับเนี่ยดูทรงของเขา เนี่ยทรงเขาสวยนะเนี่ยคุณลองดูดิ อันนี้ยอมรับเลยว่าขี่แล้วขี่ตามพวกรถเล็กพวกนี้เขาทันไหม
ทันครับ
ทันเลยเหรอครับภายในเดิมไหมครับ
เดิมครับ
อ๋อเดิมทันเหรอฮะ
ทันนะ
วาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับ
ครับ
นี่คือสันทยายก็ประมาณนี้นี่คือท่อเดิมหลายๆอย่าง
ท่อเดิมฮะ
อ๋อสตาร์ทให้ผมดูได้ไหมฮะ
ใช่
ขออนุญาตไหนๆก็มาแล้วครับถ่ายครบเกือบทุกสายนะฮะอันนี้ก็จอด คู่กันอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า SE แล้วก็ใส่ล้อ3ก้านตรงรุ่นอันนี้ก็ไม่ตรงรุ่นเท่าไหร่ ดูแล้วเสียงเงียบมากเลยยังไม่ติด <laughs> เงียบนะฮะเงียบนะ สวยอ่ะ สวยครับสวยสวยสวย ช่วยเร่งนิดนึงนะเร่งนิดนึง โอเครู้เรื่อง จะว่าไปแล้วเสียง
วาล์วเปิดลอกเปลี่ยนครับ
จริงครับพอไอตอนวาล์วไม่เปิดไม่เป็นไรเนาะแต่พอวาล์วเปิดปั๊บนี่วีดมาเลย
ใช่
เสียงร้องมาเลยนะฮะบอกเลย สวยอะคันนี้เข้าตามาก สวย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  บอกเลยว่าชอบมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ TZM นะครับรุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นนะครับ ขอบคุณมากนะฮะที่ให้ถ่ายในวันนี้นะครับ
พี่
แวบๆเข้ากล้องนะฮะอันนี้มีอะไรแถมนะครับ
ฝากด้วยครับ ฝากนะ
อะไรฮะ
ฝากด้วย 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 ฝากด้วย
โอเคครับ
ฝากด้วยครับ
นี่ติดประมาณนี้
ฝากด้วยฝากด้วยนะ
ครับได้ครับได้โอเคครับผม โปรโมท อ่ะสักหน่อยนะฮะ สวัสดีบ้านหมอเอาไว้ครบเนาะ อันนี้ก็จะเป็น AR Cosmo แล้วก็อะไรนะจิคาจิว่าครบเลยนะครับ โอ้3คันหล่อเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับในวันนี้โอเคครับ ครับผมขอบคุณมากนะฮะ